เรื่องของสถานที่สำหรับสุขภาพครับ เรามีอยู่สองที่ในเขตพื้นที่บางปูที่เป็นการดูแลของเรา
ครับ
มีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาที่ตำรุ
ครับ ครับ
แล้วก็ศูนย์กีฬา C Complex ที่ C Complex แห่งนี้แหละนะครับ
ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับจากจากหลักคิดแนวคิดนโยบายของท่านนายกเนี่ยท่านไม่ได้มองสุขภาพไปแค่สองศูนย์นี้นะ
ครับ
ท่านท่านมีทางปั่นจักรยานริมน้ำจืด
ใช่
อ๋อ
เรามีเส้นทางออกกำลังกายริมเขื่อนที่สามารถวิ่งออกกำลังกาย
หลายๆคนไม่รู้ว่าเป็นของเทศบาลบางปู
ท่านสามารถทำเป็นอนาคตมันอาจจะเกิดบูลิงอาจจะเกิดเส้นทางที่มันครบวงจรปลอดภัยที่จะออกกำลังกายได้ครบรอบใหญ่ๆมีรอบเล็กรอบใหญ่นะครับอันนี้อยู่ในวิสัยทัศน์ท่านทีนี้ในส่วนของการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นแบบนั้นใช่ไหมในส่วนของการที่จะเกิดมาตรฐานขึ้นมาก็คือการกีฬาเนี่ยมันก็ต้องมีสนามที่ได้มาตรฐาน
ครับ
ปลอดภัยแล้วก็ฟรีนะครับเปิดโอกาสให้เด็กๆทุกกลุ่มตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยครับถ้าท่านเคยไปจะเห็นว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ย
เห็นบ่อยเห็นบ่อยแอบเห็นบ่อยครับ
ได้มี ได้มีโอกาสตามคุณพ่อคุณแม่มาเล่นในสนามระดับแบบนี้เนี่ยซึ่งเรามีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ลานวัฒนธรรมเนี่ยที่ตรงตำรุนะครับซึ่งตรงนี้รถอาจจะติดหน่อยนะครับเพราะว่าทำทำถนนแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นหลักมานานมากแล้วก็เพิ่งจัดแข่งวอลเลย์บอลนะครับซึ่งซึ่งประสบความสำเร็จมากนะครับสนุกสนานมากผมไปไปไปร่วมงานทั้งพิธีเปิดและพิธีปิดเนี่ยทีมที่ที่มาแข่งเนี่ยก็เป็นระดับได้แชมป์ระดับประเทศ ส่วนที่เกิดใหม่ขึ้นมาเพิ่งเปิดมานะครับก็คือศูนย์ศูนย์กีฬาในร่ม C Complex นะครับ Sport Center เนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในซอยเทศบาลเลยอย่างที่ผมบอกเนี่ยพอท่านมาเดินตาปูถนนปูเดินแล้วก็
ครับผม
ท่านสามารถเล่นกีฬาต่อแล้วก็ต่อริมทะเลได้เลยเนี่ยในนั้นจะมีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมในร่มมีสนามบาสสนามแบดนะครับมีพิคเคิลบอลด้วยตอนนี้แล้วก็มีฟุตซอลนะครับซึ่งท่านสามารถที่จะพาลูกหลานนะครับหรือมามามาเดินเล่นแล้วอีกหน่อยเราจะทำ balance bike ด้วยนะครับสำหรับเด็กๆแล้วก็ในแผนของหกแปดเนี่ย
ดีเลย
ถ้าไม่โดนตัดงบหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจจะมี กีฬา extreme อยู่ข้างล่างและปีนผาจำลองอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
อืม เป็นอาคารที่คุ้มค่ามาก
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีผมแอบเห็นยังมีห้องสำหรับ
ห้องเต้นครับห้องห้อง
อ่า
dance นะครับซึ่งข้างหลังเราก็คือศูนย์เรียนรู้ซึ่งตอนนี้อยู่ในโครงการที่เรากำลังทำเพื่อจะออกแบบและ renovate อยู่ในอนาคตเนี่ยตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยมีห้องซ้อมดนตรี
มีอะไรบ้างฮะ
พอพอบอกได้ไหมครับพอเป็น guideline
มี ครับ guideline ที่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 เราอยากให้ให้มีนะครับ
อ่าอ่าอ่า
มันจะมีห้องซ้อมดนตรีมีห้องไลฟ์สดมีห้องเวิร์กช็อปเพื่อสอนเด็กๆห้องเรียนหนังสือนะครับมีห้องสมุดดิจิตอล
โอ้
ที เค Park มีคาเฟ่
ครับ
มี theater อนาคตเราอาจจะมีโครงการที่ถ่ายหนังสั้นแล้วมาประกวดกัน
อ๋อ
นะครับ
อืม
เรามีหอประชุมข้างๆนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเดือนพฤศจิกาจะมีแข่ง
อืม
robot นานาชาติ
บัว
อ๋อ
นักกีฬาจากทั่วโลกนะครับ ทั้งหมด สี่สิบ ประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยห้าร้อยคน
เดือนไหนนะครับ
เดือนพฤศจิกายนประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ถ้าผมจำไม่ผิดยี่สิบเอ็ด
ประมาณยี่สิบสี่พฤศจิกายน
หรือยี่สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ย
แล้วอันนี้เขาสามารถเปิดให้กับบุคคลโดยทั่วไปเข้าไปรับชมได้ไหม
ก็สามารถเข้ามารับชมมาสังเกตการณ์ได้นะครับอันนี้เป็นงาน
อ่าดีนะครับ
robot ที่ที่ที่จัดครั้งแรกที่เทศบาลบางปูเช่นกันเพื่อต่อเนื่องเพื่อ อยากสะท้อนให้ให้คนในพื้นที่โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนเนี่ยเห็นภาพว่านี่คือเมืองแห่งการศึกษาเมืองแห่งการที่เป็นจิตอาสาที่มาสอนน้องได้ที่นี่นะครับมาสอนเลขมาสอนอะไรมาเรียนพิเศษมานั่งติวการมาอ่านหนังสือ ผู้ใหญ่ก็ไปเล่นกีฬาในร่มผู้สูงอายุก็ไปเดินเล่นในสวนริมทะเลสิ่งเหล่านี้คือ C Complex ในนิยามของท่านนายกก็คือบางปูเมืองอิ่มสุขซึ่งเรา
Smart City
พยายามจะทำ
ทางเทศบาลกำลังทำถนนแห่งนี้ซอยนี้ซีคอมเพล็กซ์แห่งนี้ให้มีชีวิตชีวาครบวงจรสำหรับทุกเพศทุกวัย
ครบวงจร ทุกเพศทุกวัยจริงๆ
เด็กมาเล่นกีฬาได้พ่อแม่ก็จะมาเรียนรู้กับลูกอยู่ในอาคารศูนย์กีฬานี้ก็ได้
ถูกต้องครับ
ลูกจะไปเล่นกีฬากับพ่อแม่ก็ได้ที่อาคารศูนย์กีฬาได้หมดเช้า
ซอยเดียวจบครับ
จบเลยจบทุกอย่าง
ซอยเดียวจบ ครับ
วันข้างหน้าจะมีทั้งกีฬาการเรียนรู้มีตลาด
ใช่มีเวิร์กช็อปต่างๆ
ติดต่องานราชการก็ได้ที่นี่คือจบหมดเลย
ครับ ฝึกอาชีพครับมีทุกอย่าง
พ่อแม่คนไหนว่างๆเอาลูกมาปล่อยเทศบาล
ถูกต้องครับ
สบายเลย
เลิกเรียนลูกมาอยู่นี่ใช่ครับ
แต่เทศบาลเขาไม่ได้ฝากเลี้ยงนะแต่ทางเทศบาลเขาไม่ได้ฝากเลี้ยงนะโยเข้าเข้าใจก่อนนะปล่อยไม่ใช่มาปล่อยแล้วไปเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะ
รีบดักเชียว
อ่า
รีบดักเชียว
ไม่ใช่นะ
เรายังไม่มีศูนย์เด็กด้อยโอกาส